พอมีรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหันไปบอกกลับว่าโอ้อยากได้อ่ะนักแสดงดาวรุ่ง กลับหันมาตอบเรียบๆว่า เนี่ยแต่ผมเข้าชิงอันเนี้ยค่ะ พี่คงอดแหละมันไม่ได้แล้ว
วันนี้ค่ะได้รางวัล
ทุกคนมองกลาง
มี Drama Actress ไงบ้างคะภูมิใจไหมภูมิใจไหมกับละครเรื่องนี้ที่เราเหนื่อยหนักด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณ Daily News Award นะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆแล้วเนี่ยยาวหน่อยได้ไหม <laughs> อยากขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลยค่ะ
ได้
ขอบคุณโอกาสก่อนอื่นเลยไม่มีโอกาส ดีๆแบบนี้ก็แอฟก็ไม่ว่าเราจะอยากจะทุ่มเทกับงานมากแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสดีๆเราก็จะไม่ได้ทำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้นะคะโอกาสทางการแสดงดีๆที่พี่บอยถกลเกียรตินะคะพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนะคะมีให้แอฟเสมอมารวมถึงพี่ตะด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่องวันนะคะแล้วก็ขอบคุณ บทค่ะสำหรับเรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าหัวใจของสงครามสมรสคือบทเลยนะคะบทและการกำกับนี่ บทโดย จริงๆแล้วเนี่ยบทประพันธ์มาจากอาจารย์ไผ่นะคะ จาก คดีรักร้างค่ะ นะคะก่อนที่จะมาเป็นบทโทรทัศน์นะคะของพี่เกดฝีมือการเขียนของพี่เกดพิมดานะคะแล้วก็ทีมคือ ทุกคนเนี่ย แอฟรู้สึกว่าโอ๊ยเป็นความโชคดีมากๆเลยได้ร่วมงานกับสุดยอดในทุกๆด้านรวมถึง สุดยอดการกำกับของพี่สันนะคะพี่สันสีแก้วหล่อก็เป็น ผู้กำกับที่แอฟ รักแล้วก็เคารพมากๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้พี่สันเนี่ยก็แอฟคงไม่สามารถเป็นบัวบงกช ที่ลงตัวสมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างน้อยก็คือลงตัวค่ะเพราะว่ามากไปพี่สันก็จะแบบ ตบๆหน่อยแล้วถ้าน้อยไปพี่สันก็จะบอกขอเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาลงตัวค่ะ
รางวัลนะคะ
แล้วก็ขอบคุณนักแสดงร่วมทุกๆท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตรีนะคะตรีพรพัฒน์ที่ ดีใจมากๆที่ในที่สุดได้มีโอกาสร่วมงานกับตรีนะคะรวมถึงพี่ชาคริตด้วยนะคะ เรียกได้ว่า เป็นคนที่เวลาพี่คริตเล่นอะไรแอฟก็อยู่ทั้งในฐานะเพื่อนร่วมแสดงด้วยแล้วก็เหมือนเป็นคนดูด้วยรู้สึก Amazing ทุกครั้งเวลาที่ได้ร่วมฉากกับพี่คริตนะคะแล้วก็น้องไมค์นะคะเป้ยแอนนะคะแล้วก็น้องมะลิแล้วก็อีกหนึ่งคนสำคัญของแอฟก็คือลูกชายแอฟนะคะ น้องเจ้าคุณค่ะ ถ้าไม่ได้น้องเจ้าคุณก็เช่นเดียวกันแอฟคงไม่สามารถดึง ดึงอารมณ์ความเป็นแม่ออกมาได้ขนาดนี้นะคะน้องเจ้าคุณทำให้แอฟรู้สึกว่า โอ๊ยการที่สิ่งที่แอฟเคยกังวลว่าแอฟจะเป็นแม่ของลูกชายได้ไหมเนี่ยเพราะว่าแอฟไม่ค่อยเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ว่าการที่จะเข้าถึงลูกชายเป็นยังไงแต่ น้องเจ้าคุณทำให้แอฟเข้าใจแล้วแล้วก็หลงรักค่ะ
แสดงว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องที่แอฟรักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีที่มาที่ไปกว่าที่แอฟจะรับละครเรื่องนี้เนี่ยมันก็ รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่แอฟจะรับเพราะอย่างที่แอฟเคยบอกคือ มีความตั้งใจว่าจะไม่อยากเล่นละครแบบผัวเมียตบตีแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอสงครามสมรสมันเป็นมากกว่านั้นจริงๆเรารู้สึกได้เลยเมื่ออ่านบทแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า อ่านแล้วเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆในตอนนี้ที่ทุกคนเจอกันอยู่ ไม่ว่าจะแง่มุมไหนไม่ว่าเราจะเป็นแม่จะเป็นภรรยาจะเป็น หรือในฐานะที่เราเป็นลูก ยิ่งโดยเฉพาะเจนแอฟตอนนี้เหมือนกับอยู่ตรงกลางเราต้องทำหน้าที่ทั้งความเป็นแม่และความเป็นลูกในขณะเดียวกัน มันเรายังเจอปัญหาต่างๆในชีวิตมากมายเรื่องนี้สะท้อนทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวสังคม การที่เราตัดคนในสังคมตัดสินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ไปทุกอย่างเลยเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความเท่าเทียม มันทุกๆด้านเลยอะค่ะรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถถกเถียงประเด็นต่างๆได้ในทุกๆวีคเลยมันมากกว่าความสนุก ค่ะ
รางวัลนี้จะเป็นแรงผลักดันให้แอฟยังไงบ้าง จากผลงานหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแรงผลักดันให้แอฟเหรอคะ ถ้าให้พูดจริงๆนะคะ ต่อให้ไม่ได้รางวัลก็ผลักดันตัวเองอยู่แล้ว <laughs> นะคะ คือ อยู่มาจนตอนนี้จริงๆอ่ะเหมือนคนที่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งง่ายหรือเปล่าจริงๆอีกด้านหนึ่งคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งยากเหมือนกันนะคะ มันทุกอย่างหลายๆอย่างเลยดีกว่าที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องพัฒนาตามให้ทันแล้วก็ ยิ่งเราอยู่นานขึ้นการที่เราจะรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องพิจารณามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้แอฟค่ะ เมื่อเราตั้งใจทุ่มเทในการทำงานแล้วมีคนเห็นคุณค่าโดยเฉพาะเห็นคุณค่ากับบทบาทที่เราเล่น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้ให้อะไรกับคนดู อย่างน้อยให้ สะท้อนให้เห็นจะดำจะขาว อย่างน้อยให้เขาได้เห็นแง่มุมต่างๆเวลาที่สะท้อนผ่านตัวละครแล้วมันสร้างประโยชน์ตรงนี้แอฟก็มีความสุขอะค่ะ
เนี่ยคนก็รอลุ้นบทบาทใหม่ของแอฟแล้วเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบจะเป็นยังไงนะตัวแอฟเองมีในใจบ้างไหมคะว่าแบบอยากเล่นเป็นอะไรแล้วหลังจากเนี้ย
แอบยากเอาจริงๆเมื่อกี้นี้ยังแบบคุยกับพี่เกดผู้เขียนบทอยู่เลยนะคะว่าแอบยากค่ะว่าแบบงานต่อไปนี้เราจะรับ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ลงตัวแล้วเรามีความสุขกับมันจริงๆที่ไม่ใช่แค่เราจะได้ทำการแสดงดีๆแต่ว่า มันให้อะไรกับคนดูจริงๆอย่างที่แอฟบอกคือแอฟเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่าเอ้ยเมื่อเรามีปัญหา ต่างๆแล้วมีคนเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคุณค่า อยากทำอะไรที่มากกว่าความสนุกอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
คุณก็ต้องรอลุ้นจากคุณแม่ไปคุณแม่แอฟว่าแบบเรื่องต่อไปเรื่องต่อไปจะมีอะไร
ปีหน้าจะมีอะไร
ใช่ค่ะอยากทำอะไรเนี่ยแหละไม่สร้างประโยชน์ก็ สร้างมิติใหม่แปลกๆไปเลย แนวแนว
ให้เซอร์ไพรส์ไปเลยใช่ไหมแอฟ
<laughs> เซอร์ไพรส์ อ่า
อย่างนี้เลยปะ
ถามถึงล่าสุดที่ไปงานวันเกิดของใบเฟิร์น
ค่ะ
อะไรก็บอกน่ารักเหมือนแอฟแบบไปเสมอมากเลย
สม่ำเสมอแอฟแบบสม่ำเสมอมากเลยในวาระสำคัญของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเทศกาลต่างๆไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไปตลอดค่ะตลอดเพราะถึงไม่ได้มีเทศกาลหมายถึงไม่ได้มีงานก็เจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะ
วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
สนุกสนานโมเมนต์
เรา ซื้อกันไหมคะ
ก็ปกติค่ะเวลาอยู่กันเยอะๆก็สนุกสนานปกติค่ะแล้วก็โดยเฉพาะก็มีแบบรุ่นเล็ก <laughs> ที่แบบว่าจะสร้างเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็สนุกสนานค่ะ
คุณปีมีอะไรพิเศษให้คุณปู่ไหมคะ
มีไหมคะปีนี้มีไหมคะ
<laughs> มีอะไรพิเศษเหรอ ก็ สำหรับเขาก็มีความรักและความเคารพเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงนี้เขาเดินสายแข่งอยู่แข่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อยากให้คุณปู่ภาคภูมิใจ
แล้วคุณปู่ว่าไงบ้างพอเห็นหลานโตทุกวันแล้วก็มีแบบทำโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ได้ยินชมบ้างไหมว่าแบบอะไรแบบนี้
อ๋อชมค่ะแล้วก็ให้กำลังใจค่ะคุณปู่ท่านก็ ให้กำลังใจปีใหม่เสมอค่ะแล้วก็ให้ความ ยังไงให้ความเชื่อมั่นในตัวปีใหม่ตลอดมาค่ะ
อย่าง moment ที่แบบปู่กับหลานคุยกันเราเคยแอบฟังไหมว่ามันมุกเขาอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเขาอ้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุยอะไรกันนะ
เขาก็มีทุกโหมดค่ะทั้งอ้อนทั้งตลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันค่ะ เพราะบางทีถึงแม้จะไม่ได้เจอก็มีโทรคุยหรือกับแอฟเองบางทีแอฟไม่ได้แบบติดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดวันไหนแอฟไม่ได้เข้าไปแต่ปีใหม่เข้าไปก็โทรคุยหรือก็ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือติดต่อกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
ขออนุญาตค่ะ อีกหนึ่งเฟรมที่หลายคนก็แบบว่ามันก็เป็น moment ที่น่ารักที่มีเราร่วมเฟรม
ประทับใจ ใช่กับ
แล้วก็มี
พี่สงกรานต์แล้วก็น้อง
น้องไมค์ ลายด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
เห็นคอมเมนต์เยอะไหมคะ
ตายแล้วนี่ไม่ได้เตรียมมาแต่เรื่องการแสดงเลยเนี่ย
อ่ะงั้นเราแซงต่อเลย เห็น moment ที่หลายคนชื่นชม
แล้ว
พูดถึงเยอะพูดถึงเยอะ
ค่ะ เออจริงๆตอนนั้นนะก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะก็คิดมันก็ไหลๆไปตามธรรมชาติค่ะไม่ได้คิดอะไรค่ะเพียงแต่ว่า ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอได้แบบร่วมเฟรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วมีโอกาสได้แบบ
พูดคุยทักทาย
ทักทายพูดคุยอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะหมายถึงว่าก็ทักทายปกติแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแอปก็โอเคใช่ไหมคะการเจอกันการอะไรแบบนี้
โอเคสิคะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอฟจะไม่โอเคค่ะ
เพราะบางคนก็แบบชื่นชมแบบว่าเฮ้ยมันเป็น moment ที่ดีมากคือเอาจริงไม่คนคิดว่าจะเห็นงานก็ได้เห็นช็อตนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลายคนอาจจะแบบอะไรประมาณนั้น
อ๋อค่ะ ก็ตามธรรมชาติค่ะ
แสดงว่าก็สามารถแบบสมมติว่าถ้าเกิดในอนาคตมีงานของครอบครัวต้องเจอกันอีกเราก็เจอได้ใช่ไหมคะ
แอฟไม่เคยมีปัญหาใดๆอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของที่บ้านคุณปู่สงกรานต์เนี่ยค่ะก็ถ้ามีโอกาสถ้าไม่ได้ติดงานก็ไปร่วมเสมอค่ะ
เรื่องนึงเห็นให้กำลังไปให้กำลังใจนะ ใช่เพราะตอนนี้แบบเหมือนนะก็เจอมรสุมหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยปกติเลยตอนนี้เราเป็นห่วงนัทไหม
เป็นห่วงค่ะยิ่งตอนที่เห็นข่าวว่าพี่นัทไม่สบายนะคะก็เป็นห่วงค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันหรือว่าคุยกันส่วนตัวยังไม่มีโอกาสค่ะแต่ว่าก็คอย นั่นแหละค่ะตาม IG
คอมเมนต์
ค่ะก็คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตาม IG
เพราะอย่าง โพสต์ล่าสุดของนัทหลายๆคนก็แอบเป็นห่วง ว่าแบบเหมือนกำลังแบบอยู่ในช่วงภาวะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นนัทไปส่งหัวใจให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็แอฟก็คงเป็นหนึ่งในแฟนคลับแล้วก็หนึ่งใน ทุกๆคนที่รักพี่นัทนะคะก็อยากส่งอะไรยังไงไม่รู้เลยแต่ว่าที่แน่ๆก็แค่อยากบอกว่ารักแล้วก็เป็นห่วงค่ะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพอันเนี้ยที่พี่นัทมีแน่ๆอันนี้ก็อยากให้พี่นัทสุขภาพแข็งแรงค่ะเพราะพี่นัทก็ทำงานหนัก แต่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่จะร่างกายหรือจิตใจอะไรอะเชื่อว่าพี่นัทผ่านไปได้ พี่นัทเป็นคนเก่งและ เข้มแข็ง
เอาไว้ปีใหม่สิ้นปีจะมีไปปาร์ตี้บ้านคุณแป้งด้วยกันไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แก๊งนางฟ้าเหมือนเดิมเนาะ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณ
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เกรงใจไม่กล้าถามเยอะ
แต่แอฟยังไม่กล้าตอบไหมเรื่อง
ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยถ่าย
เฮ้ย